สวัสดีค่ะ พบกับกุ้งนางอีกแล้วนะคะ ในช่อง kung-chat Family วันนี้นะคะ กุ้งนางก็จะมาสอนวิธีการทำหน้าปกลง YouTube ง่ายๆด้วยมือถือเครื่องเดียว โดยแอปที่กุ้งนางใช้นะคะก็คือแอป line camela นี่เองง่ายๆ ให้เพื่อนๆไปดาวน์โหลดมาในแอป Play Store นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิ้งดาวโหลดไว้ให้ข้างล่างเนาะ เราไปดูกันเลย อ่าตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในหน้าจอโทรศัพท์ของกุ้งนางแล้วเนาะ อันดับแรกเลยเราต้องกดเข้าไปที่แอป line camela เลยค่ะ กดเข้าไปเลยเนาะ รอมันสักครู่ เสร็จแล้วเราก็กดไปที่ Gallery ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการจะนำมาเป็นหน้าปก YouTube เนาะ กุ้งนางเลือกภาพนี้แล้วกัน พอเลือกภาพนี้เสร็จปุ๊บเราก็กดเลือกเลยค่ะ เพื่อนๆจะเอาภาพไหนก็ได้นะ แล้วแต่เพื่อนๆเลย เพื่อนๆจะทำหน้าปกคลิปในเพลงก็ได้เหมือนกุ้งนาง กุ้งนางก็มีช่อง cover เพลงอีกช่องหนึ่งเนาะ กุ้งนางก็ทำคลิป cover เพลงเหมือนกัน แต่อันนี้มาทำหน้าปกตัดต่อวิดีโอดีกว่า เพราะว่าทำคลิปตัดต่อวิดีโออยู่เนาะ เลือกค่ะ พอเราเลือกไปแล้วนะคะ เราก็กด เราอยากได้รูปแบบไหนก็ได้เนาะ นี่ข้างล่างวงกลมเนี่ย เราอยากได้เป็นแบบสว่างขึ้นก็ได้ นี่เห็นไหมมันจะสว่างขึ้น อ่ะกุ้งนางเลือกอันนี้แล้วกัน พอเลือกเสร็จเนาะ ก็โอเค แล้วเราก็มาเลือกสัดส่วนเนาะ ตรง crop เลยค่ะ ตรงนี้ ปึ๊บ พอเราเลือกตรงนี้เสร็จ เราก็เลือกไปตรง เนี่ยค่ะ สี่เหลี่ยมเล็กๆ ตรงนี้ ว่าจะเอาขนาดเท่าไหร่ เอาอันล่างสุดเลยนะคะ ฟรี อ่ะ มันก็จะครอปให้เราอัตโนมัติเลย เป็นช่องมาตรฐานของช่อง YouTube เลย นี่นะคะ พอเราเลือกอันนี้เสร็จปุ๊บ เราครอปเสร็จ เราก็จะมาใส่ข้อความและ ข้อความด้านล่างค่ะ อันนี้เลยตัว T นะ อ่า พอกดข้อความไปปุ๊บ เราจะอยากพิมพ์อะไรก็ได้ เลือกไปที่ตัว T สมมติว่ากุ้งนางจะพิมพ์ว่า สอนตัดต่อวิดีโอ สอน ปุ๊บ เอาสอนก่อน แล้วแต่เพื่อนๆจะออกแบบเลยว่าจะออกแบบยังไง นี่มันก็จะมีข้อความให้เราเลือกฟอนต์ ถ้าเรายังไม่มีเรามาดาวน์โหลดตรงที่ A บวกตรงนี้ เนาะ แล้วมันก็จะมีให้ดาวน์โหลด ว่าจะดาวน์โหลดอันไหนนี่เห็นไหม กดดาวน์โหลด อยากได้แบบไหนเราก็ดาวน์โหลดไปเนาะ แต่กุ้งนางจะเอาอันนี้ ตัวนี้แล้วกัน อ่า ก็ได้แล้วเนาะคำว่าสอน อยากกุ้งนางอยากจะใส่ตัวหนังสือสีดำเหมือนเดิม แต่จะเอาขอบ นี่เราก็กดมาที่ขอบ ขอบเนาะ กดมาที่ขอบ เสร็จแล้วกุ้งนางจะเอาขอบสีเหลืองแล้วกัน อ่า ขอบสีเหลืองสวย ถ้าเราอยากได้ขนาดใหญ่เราก็นี่ เอานิ้วจิ้มไปจิ้มมาลูดขึ้นลูดลงงี้ ตรงลูกศรเนาะ สอน เอาสอนไว้ตรงนี้แล้วกัน ปุ๊บ แล้วกดเครื่องหมายถูก ก็จิ้มไปหน้าจอนิดนึง มันก็จะหายไปเนาะ ต่อไปเราก็เพิ่มใหม่เลย ตัดต่อวิดีโอ อ่า เอาแค่ตัดต่อวิดีโอแล้วกัน เลือกตรง A บวกเหมือนเดิมเนาะ อันนี้แล้วกัน น้องนางก็จะเอาฟอนต์นี้แล้วกัน ปุ๊บ อันนี้ขอเป็นขอบสีเขียวแล้วกัน นี่ แล้วแต่เพื่อนๆจะเอาตัวหนังสือสีอะไรขอบสีอะไรเนาะ เอาสอนหรือว่าจะใส่ข้างล่างอย่างนี้ก็ได้ ตัดต่อวิดีโอ เอาข้างล่างอย่างนี้ก็ได้เนาะ ปุ๊บ แล้วก็ย้ายสอนมานี่ สอนใหญ่หน่อย อ่า วิดีโอก็ใหญ่หน่อย ปึ๊บ สอนตัดต่อวิดีโอ ต่อไปแล้วก็เขียนว่าลง YouTube ปึ๊บ A บวกเหมือนเดิม เอาตัวหนังสือแบบเดิมเลย ชอบแบบนี้ <laughs> อ่ะ แล้วขยายได้นะนี่ อันนี้กุ้งนางก็จะเอาขอบสีชมพูแล้วกัน ตัวหนังสือสีชมพูขอบสีดำสวยไหม อ่ะ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งเนาะ หรือว่าจะเอาตัวหนังสือสีดำขอบสีชมพูก็ได้ อ่ะ ก็สวย นี่ตัดต่อวิดีโอลง YouTube ปุ๊บ กดเครื่องหมายถูก นี่เราก็ได้แล้ว หรือเราจะใส่อยากใส่รูป KineMaster อยู่ตรงนี้ก็ได้เนาะ อยากใส่อะไรเข้าไป นี่มันจะมีแถบด้านล่างเห็นไหม มันมีให้เลือก แล้วเลือกไปตรงรูปหัวใจ ถ้าไปรูปหัวใจมันก็มีรูปกรรไกรเนาะ แล้วก็จะมีรูปให้เราเลือกเยอะแยะเลยเห็นไหม แล้วเราอยากใส่อะไรไปก็ใส่ แต่กุ้งนางจะใส่อันนี้ไป ฟรุ้งฟริ้ง อ่ะ ใส่ฟรุ้งฟริ้งเข้าไปแถวๆนี้ โอเค ปุ๊บ พอเราใส่ฟรุ้งฟริ้งใส่อะไรปุ๊บ เราอยากได้รูปแอป KineMaster ที่เราสอนไปเนาะ เราก็กดไปที่กรรไกร ถ้าแอปยังไม่มีนะ ให้เลือกไปที่เครื่องหมายบวกแล้วไปเลือกในแกลเลอรี่ของเราเนาะ แต่อันนี้กุ้งนางมีอยู่แล้ว ก็เลือกเข้าไปเลย นี่มันก็จะเข้ามา แล้วก็ทำให้มันเล็ก ใส่ตรงนี้ก็ได้ นี่ หรือจะใส่ตรงนี้ก็ได้แล้วแต่เนาะ ใส่ตรงไหนดี แล้วแต่เลย ใส่ตรงนี้ดีกว่า อ่า แล้วก็ได้แบบนี้ แค่นี้เอง หรือเราจะใส่อะไรอีกเยอะแยะมากมายก็แล้วแต่เพื่อนๆเนาะ แล้วเราก็กดไปที่เซฟเนาะ นี่ ตรงสีเขียวข้างล่าง ปุ๊บ เซฟเลย เสร็จสิ้นบันทึก เราก็เสร็จแล้ว โอเค นี่ แค่นี้เราก็เสร็จแล้วเนาะ แล้วเราก็เข้าไปดูในแกลเลอรี่ของเราได้เลย ว่ามันอยู่ตรงไหน ปุ๊บ นี่ นี่มันอยู่นี่ เห็นไหมคะ มันก็จะสวยเลย สวยมากด้วย <laughs> ชมตัวเอง ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง kung-chat Family ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากอีกช่องหนึ่งค่ะ เป็นช่องที่ cover เพลงเนาะ เค เอ็น กุ้งนาง Channel ก็ฝากไปกดติดตามด้วยเนาะ อยากให้สอนอะไรก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เนาะ สวัสดีค่ะ